ปิดฉากม่านการเมือง 17 ปีของเอ ปารีณาไกรคุปต์อดีตสสเขต 3 ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐด้วยคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงในคดีรุกที่ป่าสงวน ทันทีนั้นคือพ้นจากสมาชิกภาพสสและต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และจากคำพิพากษาศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 10 ปีตามมาตรา 253 ของรัฐธรรมนูญปัจจุบันและมีผลตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสส สวและไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดได้อีกเปรียบเป็นโทษประหารชีวิตของนักการเมืองคนหนึ่ง
คุณปารีณานี่ครอบครองที่สปก.610 ไร่ นะครับ ในปี 2555 นะฮะได้รับมอบจากคุณพ่อกิจการฟาร์มไก่กับมอบจากคุณพ่อโดยไม่มีสิทธิ์นะฮะเป็นที่สปก.ซึ่งไม่เข้าสู่กระบวนการแล้วคุณปารีณาไม่ได้เป็นคนยากจน มีทรัพย์สินอยู่100 กว่าล้านนะฮะมีที่ดินแปลงอื่นซึ่งมีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้ว การที่ไปครอบครองที่ดินสปก.เป็นจำนวนมากเนี่ยนะฮะ เป็นการทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งควรที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีของประชาชน ถึงแม้ว่าคุณปารีณาจะมอบที่ดินให้กับสปก.แล้วนะฮะในปี 2562 ก็ไม่ทำให้สิ่งที่คุณปารีณาเนี่ยตั้งแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเนี่ยนะฮะ ตามหลักแล้วก็จะต้องมอบคืนเลยการไม่เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปถือว่ามีเจตนาที่จะครอบครองที่ดินสปก.
ศาลชี้ว่าพฤติการสร้างความเสื่อมเสียเกียรติต่อการดำรงตำแหน่งเพราะเป็นสส4สมัยต้องรู้ข้อกฎหมายในการจัดสรรที่ดินเอ ปารีณาไม่มีคุณสมบัติและไม่มีสิทธิ์ได้รับและต้องรู้ว่ามีการประกาศปฏิรูปที่ดินแต่เจตนาที่จะหลีกเลี่ยงไม่ส่งมอบคืนกลับครอบครองไว้665ไร่1งาน53ตารางวา ซึ่งเป็นการปิดโอกาสเกษตรกรในการทำกินบนที่ดินปฏิรูปซึ่งจัดสรรไว้ให้ผู้ยากไร้และยังทำให้ประชาชนเคลือบแคลงใจทำไมสสครอบครองที่ดินได้จำนวนมาก และแม้จะมีการคืนที่ดินแล้วเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 แต่เป็นการคืนหลังการตรวจสอบหาได้เกิดขึ้นโดยสมัครใจที่จะเข้าสู่การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกร ก่อนหน้านี้ช่วงปลายปี 2564 ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่หูคู่ซี้เอ ปารีณานั่นก็คือสิระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐก็ต้องปิดฉากทางการเมืองไม่ต่างกันพ้นจากความเป็นสสถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปีด้วยศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคมปี 2562 เหตุเพราะเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีทุจริตฉ้อโกงเมื่อปี 2538 สรุปว่าคู่หูคู่ซี้ที่เคยได้ชื่อว่าองครักษ์พิทักษ์นายกบิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ทั้งเอ๋ ปารีณาและสิระเจนจาคะ ต้องปิดฉากชีวิตทางการเมือง ทั้งที่รับบทบาทปกป้องผู้นำมาตลอดเกือบ 3 ปี จะนอกสภาในสภาพร้อมขวางพร้อมลุยปะทะเดือดมาแล้วนัดต่อนัด ภาพจำสุดคือทั้งคู่ปะชะดะกับพี่ตู่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่พยายามตั้งเรื่องสอบนายกบิ๊กตู่และพี่ใหญ่บิ๊กป้อม แต่คู่หูคู่ซีนี้ก็ข้ามไม่พ้นคู่แข่งคู่ชิงย้อนสอนเข้าให้ เอ๋ ปารีณาถูกฝ่ายค้านยื่นสอบรุกที่ป่า เช่นเดียวกับสิระเจนจาคะที่ถูกพรรคการเมืองฝ่ายค้านส่งตีความคุณสมบัติเข้าให้ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าคำพิพากษาแห่งคดี คือบรรทัดฐานของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แต่ก็ต้องยอมรับว่าการปิดฉากชีวิตแบบจบโดยบริบูรณ์นี้ ชอบด้วยการกระทำในทางการเมืองแล้วหรือไม่ อย่าหนีไว้ครูข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน